สำหรับวันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของที่ใช้แล้วชื่นชอบ ประจำเดือนกรกฎาคมสิงหาและก็กันยาไปติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง misster_pj_beauty นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เลยนะครับที่บอลลูนได้มีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น favorite นะครับแล้วก็บางตัวถือได้ว่าแรงแซงทางโค้งกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ประจำเดือนกรกฎาคม สิงหาคม แล้วก็กันยายนนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งกดเข้ามานะครับบอลลูนจะลงคลิปทุกวันเสาร์หรือไม่งั้นก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้บอลลูนด้วยนะครับ กิ้ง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 นะคะจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของบอลลูนนะครับ สำหรับ favorite นะครับประจำเดือนนะครับกรกฎาคมสิงหาแล้วก็กันยายนของบอลลูนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าบอลลูนเห็นเขามาพอสมควรนะครับเหมือนกันนะครับ ซึ่งเขาจะมีจำหน่ายที่watsonsนะครับ แล้วก็บอลลูนได้มีโอกาสได้ทดลองนะครับ ซื้อเขามาลองใช้ดูนะครับ ซึ่งราคาก็ย่อมเยานะครับ กับปริมาณอยู่ที่ ห้าร้อยมิลลิลิตร นะครับ ถ้าบอลลูนจำไม่ผิดอะราคามันจะอยู่ประมาณร้อย ร้อยกว่าบาทอะร้อยปลายๆนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว cleansing water นะครับ ตัวนี้ของ Faith in Face นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ย ถือได้ว่าทำความสะอาดได้ดีนะครับปราศจากสารระคายเคืองต่างๆนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วเขายังมีส่วนผสมของธรรมชาติด้วยพวกดอกไม้นานาชนิดนะครับ ที่บอลลูนได้ใช้เนี่ยแบบเออชื่นชอบอะทำความสะอาดดีนะครับ แล้วก็ไม่ แสบตาด้วยนะครับ เวลาแบบเราเช็ดเครื่องสำอางนะครับ สามารถทำความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ผลิตภัณฑ์ที่เราลงเกี่ยวกับพวก กันแดดเอยหรือจะเป็นพวกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับพวกการแต่งหน้าต่างๆ ก็สามารถทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับเขายังได้ผ่านการทดสอบของเจ้าตัว derma dermatologist นะครับ แล้วก็ hypoallergenic test ด้วยนะครับ ก็ถือได้ว่าสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่ายนะครับบอลลูนเชื่อมั่นได้เลยว่าสามารถใช้ได้นะครับ ปริมาณเยอะจุใจคุ้มค่าราคาประหยัดนะครับบอลลูนแนะนำเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็สำหรับตัวต่อไปนะครับ ก็ ไปกันที่ตัวนี้เลยกันนะครับบอลลูนก็เพิ่งจะรีวิวไปนะครับ ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ในส่วนของการบำรุงผมนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว oil นะครับ ของเจ้าตัว mise en scene ตัวนี้นะครับ Perfect Styling นะครับ ตัวนี้จะมีกลิ่นพีชนะครับบอลลูนชอบแบบชอบมาก จัดทรงได้ดีมากนะครับ ผมหอมแบบหอมทั้งวันเลยนะครับ ยังไงถ้าใครนะครับ อยากจะทดลองใช้นะครับ เดี๋ยวบอลลูนอาจจะแปะลิงก์ไว้ให้ดูนะ ที่บอลลูนรีวิวเจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ก็ไปลองติดตามกันดูนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ แบบชื่นชอบจริงๆอ่ะราคาแบบ รู้สึกว่าจะอยู่ประมาณ สองร้อย ปลายๆสามร้อย ต้นๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ช่วงเนี้ยเขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยชิ้นที่สอง หนึ่งบาทนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ซื้อได้ที่ watsons เช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ถือได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งเหมือนกันนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ล้างหน้าเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งบอลลูนก็ได้ทดลองใช้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว mentholatum นะครับ Whitening My Cleanser นะครับ เจ้าตัวนี้ นะครับ ก็จะเป็นสูตรสำหรับคนที่แบบผิวแพ้ง่ายนะครับ แล้วก็คนที่แบบเป็นสิวง่ายด้วยนะครับบอลลูนชื่นชอบเขาเหมือนกันทำความสะอาดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ถือได้ว่าแบบแซงทางโค้งแบบที่บอลลูนใช้เจ้าตัว Acne Aid อะบอลลูนรู้สึกว่าบอลลูนชอบปลื้มปริ่มเจ้าตัวนี้มากกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัว salicylic acid ด้วยนะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นสิวนะนะครับยังไงถ้าคนที่มีปัญหาที่มีปัญหาเป็นสิวอยู่บอลลูนก็แนะนำเจ้าตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มาในขนาดปริมาณ เก้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็นมอยเจอไรเซอร์นะครับสำหรับทาผิวนะครับ ซึ่งบอลลูนก็ใช้เข้ามาแบบ อืมบอลลูนไม่นับขวดแล้วอะ่ะ แต่ว่าแบบไม่เคยไปซื้อตอนไหนแล้วแบบจะเจอโปรโมชั่นสักทีนะครับ แต่บอลลูนจะคอยซื้อตอนที่ เขามีขนาดแบบเพิ่มโบนัสมาให้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผมที่แบบถือได้ว่าเนื้อแบบ จะว่าเข้มข้นก็ไม่ได้ขนาดนั้น จะว่าบางเบาก็ไม่ได้บางเบาเลย แต่ว่าพอเวลาลงทาผิวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว jergens Soothing Aloe นะครับ เจ้าตัวนี้นี่นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยโบนัส เพิ่มปริมาณอีก ยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะครับ ถ้าขนาดปกติของเขาเนี่ย เขาจะมาในปริมาณ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ อันนี้อีกขวดนึงเนี่ย เขาจะมาในปริมาณ หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มันราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ถ้าครั้งไหนที่บอลลูนไปเจอ ถ้าเจอแบบมีปริมาณแบบมีโบนัสให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอลลูนจะซื้อขวดนี้ เพราะว่ามันจะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเป็นปริมาณ แปดร้อยสิบห้า มิลลิลิตร นะครับ จาก หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็หาซื้อได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นที่ watsons ก็มี EVEANDBOY ก็มี ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปชั้นนำก็มีเหมือนกันนะครับ เขาก็จะมีส่วนผสมของเจ้าตัว cucumber นะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวเอเวล่าอะโลเวล่าที่จะช่วยในเรื่องของการแบบ ซ่อมแซมผิวให้ความชุ่มชื้นกับผิวอะไรอย่างเงี้ย เนื้อแบบซึมซาบได้อย่างรวดเร็วบางเบาไม่หนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็เขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวของเจ้าตัว ceramide ด้วยนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวของเราแบบ ชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวบอลลูนให้ดูเนื้อนะ อันไหนดีขวดนี้ขวดนี้ดีกว่า ขวดนั้นรู้สึกว่าจะหมดแล้ว อันนี้ขวดนี้ก็จะหมดแล้ว เดี๋ยวบอลลูนก็จะไปซื้อขวดใหม่เหมือนกัน ไม่ออกอ่ะ ไม่ออกอ่ะ ขวดไหนอ่ะ ขวดนี้ขวดนี้ กดยากนิดนึงอ่ะ ขวดมันใหญ่อ่ะ เดี๋ยวนะ ออกมาแล้ว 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 อึ๊บ อ่า นี่ เขาจะเป็นอย่างนี้ สีก็จะออกเขียวๆนิดนึงนะครับ เวลา ถูลงไปที่ผิวเนี่ยมันก็แบบเนี่ยมันให้ความชุ่มชื้นเป็นอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ มันจะช่วยรู้สึกว่าอันนี้โบรู้สึกเองนะ มันทำให้รู้สึก ผิวของเรามันแบบสว่างกระจ่างใสขึ้นมาด้วยอะนะครับ เนี่ยบอลลูนเปรียบเทียบให้ดู สองข้าง ระหว่างข้างที่ทากับที่ไม่ได้ทานะครับ เนี่ยมันรู้สึกแบบ มันสว่างขึ้นมาสว่างกระจ่างใสขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นเป็นอย่างดีเลยแบบชื่นชอบมากๆเลยนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ สำหรับใครแบบอยากจะทดลองนะจริงๆมันก็มีสูตรอื่นอีกเยอะเลยนะครับ แบบถ้าใครคนที่ผิวแบบแห้งมากๆบอลลูนแนะนำที่เป็นสูตรสีเหลืองนะครับ แต่ตัวนั้นน่าจะหนักหน่อยนะแต่บอลลูนชอบตัวนี้มากกว่านะครับ แบบเรื่องกลิ่นเอยอะไรอย่างเงี้ยบอลลูนก็ชอบนะครับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง product ที่บอลลูนได้ทดลองใช้เขานะครับ เพิ่งจะ ได้สักประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ แต่ว่าบอลลูนก็ยังไม่ได้ทำรีวิวของเขา เลยโดยตรงนะครับ แต่ก็มาติดใน favorite นะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมสิงหากันยายนของบอลลูนนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว pond's Magic Power บี บี นะครับ เจ้าตัวนี้บอลลูนซื้อที่เซเว่นนะถ้าบอลลูนจำราคาไม่ผิดรู้สึกจะอยู่ ยี่สิบเก้า บาทมั้งครับ ปริมาณจะอยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะครับ แบบหุยมันเป็นแป้งที่แบบ ควบคุมควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยมากๆเลยนะครับ ถ้าเทียบกับพวกแป้งฝุ่นเคาน์เตอร์แบรนด์นะบอลลูนว่าแบบ มันยังสามารถแบบควบคุมได้ดีกว่า ควบคุมของมันได้ดีกว่าแป้งบางตัวที่อยู่ในเคาน์เตอร์นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับ เรื่องด้วยเอฟเฟกต์อะไรของเขาเอยมันอาจจะไม่จะไม่สู้เท่าพวกแป้ง ตามเคาน์เตอร์ที่เขาเอาไว้เซตสำหรับรองพื้นนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับในราคา ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็หาซื้อได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวบอลลูนให้ดูนะครับ ตัวแป้งของเขาเนี่ยมันจะมีเป็นออกเป็นสี สีออกแบบน้ำตาลจะไม่ก็ไม่เชิง สีออกเนื้อเนื้อนะครับ เนี่ยเวลา เกลี่ยถูไปมันก็แบบรู้สึกว่าผิว matte ดี แล้วก็ควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ แบบบอลลูนชอบมากเลยอ่ะแบบ เนี่ย จริงๆเลยนะครับ ใครแบบ มีปัญหาเหมือนบอลลูนนะ แบบว่า หน้ามัน ด้วยเป็นคนผิวผสมอะไรอย่างเงี้ยครับบอลลูนใช้มันก็ว่ามันก็ ดีมากๆอ่ะมันไม่อุดตันผิวเลยนะครับ ไปลองหาซื้อใช้ดูนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็นะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับที่บอลลูนชื่นชอบนะครับเหมือนกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่บอลลูนได้ใช้แล้วก็ได้ทำรีวิวไว้เหมือนกันด้วยเดี๋ยวบอลลูนแปะลิงก์ไว้อีกหนึ่งลิงก์นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับของ leaders in solutions นะครับเป็นตัว Sleeping Mask นะครับบอลลูนชอบทั้งสองสูตรเลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรสีแดงนะครับ สูตรสำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเป็นสิว แล้วก็สูตรสีม่วงนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของการลดพวกรอยดำรอยแดงจากสิวนะครับ สูตรสีม่วงเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวเมือกหอยทากนะครับ ที่จะช่วยในเรื่องของแบบ พวกริ้วรอย รอยดำรอยแดงอะไรต่างๆนะครับ ส่วนสูตรสีแดงนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัวเปลือกมังคุดนะ ถ้าบรุณจำไม่ผิดเปลือกมังคุดนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของผู้ที่มีปัญหาเป็นสิวนะครับ แล้วก็ทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของเจ้าตัว พี เอช เอ นะครับ ซึ่ง พี เอช เอ เนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะครับ มันจะแบบช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะครับ ดังนั้น สามารถเชื่อมั่นสำหรับแบรนด์นี้ได้เลยนะครับสำหรับผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้แน่นอนนะครับ แบบบอลลูนใช้แล้วแบบหน้านุ่มมาก ชุ่มชื้น เรื่องสิวก็แบบเป็นได้ยากมาก ยากมากๆบอลลูนบอกเลยว่าแบบ ยากมากอ่ะกว่าแบบที่มันจะเป็นนะครับ หรือแบบเป็นก็แบบ ไม่ได้เป็นแบบอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนั้น ส่วนแบบสูตรสีม่วงก็แบบ ก็เชื่อมั่นอยู่แล้วอะถ้าสำหรับใครเคยเคยใช้ผลิตภัณฑ์ของเจ้าตัว Leader ที่เป็นตัวแบบ sheet mask อย่างเงี้ยแบบเออตัวนี้ก็แบบดีอะก็ตอบโจทย์แบบช่วยเสริมไปอีกหนึ่งแรงนะครับยังไงก็ไปลองหาซื้อดูนะครับ หาซื้อได้ที่watsonsนะครับ ในราคา สามสิบสี่ บาทนะ ถ้าบอลลูนจำไม่ผิด แต่ตอนนั้นบอลลูนซื้อโปร ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอ่ะหกสิบเก้า บาทนะครับ ก็มาในปริมาณซองละ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะครับ เจ้าตัวนี้ไปหาลองใช้ลองใช้ซื้อกันดูนะครับ ก็นี่ก็เป็นนะครับ favorite นะครับ ประจำเดือนกรกฎาคมสิงหากันยายนนะครับสำหรับใครที่แบบ อยากจะทดลองใช้นะครับ หรือแบบ เคยใช้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยปลื้มชอบเหมือนบอลลูนนะครับ ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอลลูนด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย